ดูดวงชาวราศีเมถุน พ้นวันที่5สิงหาเลิกคุยทั้งอำเภอ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนไม่ดี ครับทั้งอำเภอถ้าเป็นคนดีเราจะคุยด้วยนะ คนไหนไม่ดีไม่คุยด้วย ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว นะผมข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนใดที่ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าว The Fool มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเกิดขึ้นในโชคชะตาหาคนจริงใจได้ยาก งั้นก็ราศีเมถุนบอกไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว โชคชะตาบุญกุศลวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงนี้ต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีไม่อยากสู้อ่ะ ขออยู่แบบแล้วก็นั่งเฉยๆแล้วก็มีเงินใช้ได้ไหมอ่ะ ต้องสู้ด้วยเหรอต้องสู้ครับชาวราศีเมถุนครับไม่สู้ครับผมท่านจะสู้เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ใครบางคนจะเหยียบย่ำทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ครับผมคนแบบนี้เลิกคุยไหม ครับผมต่อให้เขามาดีแค่ไหนก็ไม่เอาอ่ะครับผมมาทีไรจิตตกทุกครั้งเลย ไม่เอาอ่ะ แนะนำดีแค่ไหนก็ไม่เอา นะผมให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตามันตกตำแหน่งการลื่นเริงสุขสันต์หรรษา สีไม้เท้าลื่นเริงไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวัง แต่เลิกคุยทั้งอำเภอคนที่ไม่เอาคนแบบนี้ไม่คบ ครับผมอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ครับผมหมาหยอกไก่ครับผมชอบมาลองดีเรื่อยครับผมพอคนอื่นเขาเอาจริงทีไรก็เพ่น ก็วิ่งหนีกลัวร้องไห้ ครับผม แต่จะลองดีเพื่ออะไรไม่ทราบก็ไม่รู้ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา และพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค สามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งบ้าน10เหรียญบังเกิดขึ้น เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หันษาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี มันถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะบังเกิด อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านตกตำแหน่ง The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่น ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบในเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง ครับผมเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอดทนอดกลั้นครับคนเหล่านั้นก็ไม่เห็นใจท่านหรอกครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีเมถุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมถุน เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังส่องแสงมายังคุณในแง่มุมที่หลากหลาย ดวงดาวได้เรียงตัวในลักษณะที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือความรัก ทั้งหมดนี้จะเดินทางมาพร้อมกับบทเรียนใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเติบโตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ด้านการงาน การเปลี่ยนผ่านที่น่าจับตา เดือนนี้สำหรับชาวเมถุนในด้านการงานเปรียบเสมือนการยืนอยู่บนทางแยก คุณจะพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจหลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตัดสินใจเลือกทิศทางที่เหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ พลังงานในช่วงต้นเดือนจะเน้นไปที่การสื่อสารและการนำเสนอไอเดีย หากคุณเป็นคนที่ทำงานในสายที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นการตลาด การเขียน การออกแบบ หรือการขาย คุณจะพบว่าความคิดไหลลื่นเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักเขียนออนคาร คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างแคมเปญใหม่ที่โดดเด่น และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ในช่วงกลางเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโครงงานใหม่ที่ท้าทาย แต่ควรระวังการตัดสินใจเร่งรีบ เพราะอาจมีรายละเอียดสำคัญที่ยังไม่ชัดเจน ชาวเมถุนที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่อาจพบว่าตัวเองได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการสำคัญ หรือได้เป็นตัวแทนไปประชุมกับลูกค้าต่างประเทศ สำหรับผู้ที่คิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์งาน แต่ควรเตรียมตัวให้ดีเพราะคู่แข่งอาจมีความสามารถสูง การเตรียม portfolio หรือผลงานที่โดดเด่นจะช่วยให้คุณมีข้อได้เปรียบ ช่วงปลายเดือนอาจมีความตรึงเครียดเล็กน้อยในที่ทำงาน อาจเป็นเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายขององค์กร แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวที่เป็นจุดแข็งของชาวเมถุน คุณจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดี ด้านการเงินความมั่นคงที่ค่อยๆ สร้างสรรค์ การเงินของชาวเมถุนในเดือนนี้เปรียบเสมือนต้นไผ่ที่ค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง ไม่ใช่การเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นการสั่งสมที่แข็งแกร่งและยั่งยืน รายได้หลักจะมีเสถียรภาพดีโดยเฉพาะผู้ที่มีงานประจำอาจได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษจากผลงานที่ทำไว้ในช่วงที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานขาย คุณอาจได้รับคอมมิชชั่นจากการขายที่ปิดได้ในเดือนก่อนหน้า หรือหากคุณทำงานในบริษัทที่มีการแบ่งปันผลกำไร คุณอาจได้รับเงินปันผลที่สูงกว่าที่คาดหวัง การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การเล่นหุ้นเก็งกำไรระยะสั้น หรือการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล แต่หากมีเงินออมเหลือ การลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงปานกลาง หรือการซื้อทอง เป็นการออมระยะยาวจะเป็นทางเลือกที่ดี รายจ่ายในช่วงนี้ควรควบคุมให้ดี โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านความบันเทิงและการช้อปปิ้ง ชาวเมถุนมีแนวโน้มที่จะซื้อของตามอารมณ์ ดังนั้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้เงินได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การกำหนดงบประมาณสำหรับการซื้อเสื้อผ้าหรือของตกแต่งบ้าน เป็นจำนวนเงินที่แน่นอน และยึดตามนั้นอย่างเคร่งครัด สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการจัดการหนี้สินให้เป็นระบบ อาจพิจารณาการปรับโครงสร้างหนี้หรือการรวมหนี้เพื่อลดภาระดอกเบี้ย แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินเล็กน้อย อาจเป็นเรื่องการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ การมีเงินสำรองไว้จะช่วยคุณจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้โดยไม่ต้องกังวล ด้านความรัก บทใหม่ของการเรียนรู้ใจกัน ด้านความรักของชาวเมถุนในเดือนนี้เปรียบเสมือนการอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น มีทั้งช่วงที่หวานซึ้งและช่วงที่ต้องใช้ความเข้าใจ สำหรับคนโสด ชาวเมถุนที่ยังโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษ ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคุณจะดึงดูดใจผู้คนรอบข้างได้อย่างมาก คุณอาจจะพบว่าตัวเองได้รับความสนใจจากหลายคน แต่ควรใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจกันก่อนตัดสินใจจริงจัง โอกาสในการพบรักใหม่จะมาจากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการแลกเปลี่ยนความรู้ เช่น สัมมนา ห้องสมุด คาเฟ่ที่มีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์ผ่านกลุ่มที่มีความสนใจร่วมกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบคนที่ถูกใจในคลาสเรียนภาษาต่างประเทศ หรือในกลุ่มอ่านหนังสือออนไลน์ การเดทในช่วงนี้ควรเลือกกิจกรรมที่ทำให้ได้คุยกันได้เยอะๆ เช่น การไปดูภาพยนตร์ เราไปดื่มกาแฟคุยกันต่อ การไปเดินตลาดนัดวินเทจ หรือการไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เพราะชาวเมถุนชอบการได้รับข้อมูลใหม่ๆ และการได้แบ่งปันความคิดเห็น ช่วงกลางเดือนอาจมีความสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองได้ โดยเฉพาะหากมีคนที่สนใจมากกว่า 1 คน ควรใช้เวลาในการคิดทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ และอย่าเพิ่งตัดสินใจรีบร้อน สำหรับคนมีคู่ ชาวเมถุนที่มีคู่แล้วจะพบว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีพลวัตที่น่าสนใจ คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆของกันและกัน ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หรืออาจต้องปรับเปลี่ยนบางสิ่งเพื่อให้เข้ากันได้ดีมากขึ้น ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน อาจเป็นการวางแผนการเดินทาง การซื้อบ้าน หรือแม้แต่การมีครอบครัว การสื่อสารที่เปิดใจจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจความต้องการของกันและกันได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่ครองกำลังคิดจะซื้อบ้าน การนั่งคุยกันถึงงบประมาณ ทำเลที่ตั้ง และรูปแบบบ้านที่ต้องการ จะช่วยการตัดสินใจเป็นไปอย่างราบรื่น ในช่วงกลางเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องการใช้เวลาหรือการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในบ้าน แต่ด้วยความที่ชาวเมถุนเป็นคนที่พูดคุยเก่ง ปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วหากทั้งสองฝ่ายเปิดใจพูดคุยกัน สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสื่อสาร การวิดีโอคอล การส่ง message เสียง หรือการเล่นเกมออนไลน์ด้วยกัน จะช่วยความสัมพันธ์ยังคงความอบอุ่นและความใกล้ชิด ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่โรแมนติกเป็นพิเศษ อาจมีเซอร์ไพรส์ที่น่าประทับใจ หรือการได้ใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศที่พิเศษ ตัวอย่างเช่น การได้ไปชมคอนเสิร์ตของศิลปินที่ทั้งคู่ชอบ หรือการได้ไปพักผ่อนในสถานที่ที่ทั้งคู่ใฝ่ฝันมานาน สรุปการเดินทางที่สมดุล เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และการเติบโต ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ทุกด้านต้องการความสมดุลและการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ การที่ดวงดาวส่องแสงให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีอุปสรรคนะฮะ แต่หมายถึงว่าคุณจะมีพลังงานและความสามารถในการจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวที่เป็นลักษณะเฉพาะของชาวเมถุน จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำทางผ่านความท้าทายในเดือนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน การใช้จ่ายและการออม รวมถึงการให้เวลากับตัวเองและคนรอบข้าง เมื่อคุณสามารถสร้างสมดุลนี้ได้ เดือนนี้จะกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับความสำเร็จในอนาคต
ดวงชะตาราศีเมถุน เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ เสมือนกับใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง พลังงานของคุณในเดือนนี้จะมีความหลากหลายและไม่คาดเดาได้ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของราศีเมถุน ที่มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดี ดวงชะตาในช่วงนี้จะนำพาคุณผ่านการเรียนรู้สิ่งใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน หรือมุมมองใหม่ต่อชีวิต เสมือนกับการเปิดหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าตื่นเต้น ความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นจุดเด่นของคุณในเดือนนี้ จะถูกกระตุ้นให้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ด้านการงาน การงานในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเล่นหมากรุกที่ต้องคิดหลายก้าวล่วงหน้าสำหรับชาวราศีเมถุนที่ทำงานประจำ คุณจะพบว่าความสามารถในการสื่อสารและการนำเสนอไอเดีย จะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จ ช่วงแรกของเดือนนี้อาจจะมีโครงการใหม่ หรืองานที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตการงานของคุณ เปรียบเสมือนกับการได้รับภารกิจลับ ที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ และศิลปะการแก้ปัญหา ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น โดยเฉพาะความสามารถในการปรับตัว และหาทางออกในสถานการณ์ที่ซับซ้อนสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขยายเครือข่าย และสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจใหม่ๆ ลูกค้าที่เคยหายไปอาจจะกลับมาติดต่ออีกครั้ง หรืออาจจะมีคู่ค้าใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต เสมือนกับการได้พบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน อย่างไรก็ตาม ระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ซึ่งอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน เหมือนกับการอ่านแผนที่ในหมอกหนา ให้เวลากับตัวเองในการไตร่ตรอง และขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน หรือที่ปรึกษาที่เชื่อถือได้ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเล่นเกมยิงปลา บางครั้งได้รางวัลใหญ่ บางครั้งก็เสียเหรียญไป แต่โดยรวมแล้วจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น รายได้หลักจะมีเสถียรภาพ และอาจจะมีรายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเข้ามา ช่วงต้นเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นการซ่อมแซมบ้าน การรักษาพยาบาล หรือการลงทุนในการศึกษาเพิ่มเติม แม้จะดูเป็นภาระในตอนแรก แต่การลงทุนเหล่านี้จะกลับมาเป็นผลดีในระยะยาว เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการดูแลก่อนจะเก็บเกี่ยวผลไม้สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะสมกับการศึกษาและวิเคราะห์มากกว่าการลงทุนจริง ถ้าเปรียบเป็นการตกปลา ช่วงนี้ควรจะเป็นการเตรียมเบ็ดและศึกษาจุดตกปลามากกว่าการลงเบ็ดจริง ความผันผวนของตลาดอาจจะทำให้คุณสับสนได้ง่ายได้ อย่างไรก็ตาม หากมีโอกาสในการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเดือนหรือค่าตอบแทน ช่วงกลางถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ความสามารถในการสื่อสารของคุณจะช่วยให้การเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่น เหมือนกับการเล่นเกมที่คุณถนัดและรู้กฎกติกาดี ความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดในเดือนนี้ จะเป็นเหมือนการอ่านนิยายรักที่มีพลิกผันหลายครั้ง ช่วงแรกของเดือนอาจจะรู้สึกเหงาเหงาหรือคิดถึงคนในอดีต เสมือนกับการเปิดอัลบั้มรูปเก่าแล้วนึกถึงความทรงจำที่หวานขม แต่เมื่อเวลาผ่านไป โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ หรือการแลกเปลี่ยนความรู้ อาจจะเป็นการเข้าเวิร์กช็อป การเรียนภาษาใหม่ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นใครที่มีความรู้กว้างขวาง และสามารถคุยได้หลากหลายเรื่อง การสื่อสารจะเป็นสิ่งสำคัญมากในช่วงนี้ ถ้าเปรียบความรักเป็นการเต้นรำ คุณจะต้องเรียนรู้จังหวะของอีกฝ่าย และปรับจังหวะของตัวเองให้เข้ากัน อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไร ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งสำหรับการเดทออนไลน์ ช่วงนี้จะมีโชคค่อนข้างดี แต่ระวังการเข้าใจผิดจากการสื่อสารผ่านข้อความ เหมือนกับการเล่นเกมโทรศัพท์ที่ข้อความอาจจะเพี้ยนไปจากต้นฉบับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะพบกันพูดคุยโดยตรงสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเดินทางร่วมกันในเส้นทางที่มีทั้งทางเรียบและทางขรุขระ ความสัมพันธ์จะมีทั้งช่วงเวลาที่หวานชื่น และช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย ช่วงแรกของเดือนอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคต เสมือนกับการดูแผนที่เดียวกันแต่มองคนละทิศทาง สิ่งสำคัญคือการนั่งคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา อย่าให้ความเข้าใจผิดสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ หากคุณกับคู่ครองมีความแตกต่างกันในเรื่องความคิด หรือมุมมอง ให้มองเป็นโอกาสในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เหมือนกับการอ่านหนังสือสองเล่มที่แตกต่างกันแต่เสริมกันได้ลงตัว ความแตกต่างนี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีสีสันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการเดินทาง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน หรือการวางแผนเรื่องสำคัญในอนาคต การใช้เวลาร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสำหรับคู่รักที่คิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจังมากขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการคุยกันเรื่องอนาคต แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใหญ่ ๆ ให้เวลากับการไตร่ตรองและวางแผนอย่างรอบคอบ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ คือการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อน หรือการตีความหมายผิด โดยเฉพาะเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความเครียดจากเรื่องงาน หรือเรื่องอื่น ๆ ในชีวิต เหมือนกับการคุยกันในห้องที่มีเสียงดังรบกวน ให้หาเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยที่สำคัญ โดยรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุน จะได้เรียนรู้และเติบโตในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรัก ให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ และใช้ความยืดหยุ่น ซึ่งเป็นจุดแข็งของคุณในการปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ความสำเร็จจะมาพร้อมกับการเรียนรู้ และการเติบโตอย่างแท้จริง